สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เขาจะมีตักบาตรรองบาตรนะคะ ที่บนพระธาตุเดือรอเหนือมาหลายๆหมู่บ้านเลยค่ะ คนเยอะมากวันนี้ ตอนนี้ก็เรากำลังจะขึ้นไปบนพระธาตุนะคะ เขาจะมีตักบาตรตอน8 โมงหรือว่ากี่โมงไม่รู้เนาะ มีเจ้าพ่อหรือว่าอะไรมาหลายๆที่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นไปบนพระธาตุนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่บนพระธาตุกันเลยค่ะ จะขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปนะคะ อากาศตอนเช้าหนาวมากเลยค่ะ วันนี้มีหมอกเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ หมอกเยอะ มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปค่ะ เมื่อ
นี่นะคะถนน
คะ
ถ่ายเลย
เนี่ยค่ะทางขึ้นก็ลำบากค่ะ พระธาตุก็อยู่ข้างบนนู่นนะคะ เดี๋ยวเราไปขึ้นไปพระธาตุไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ถนนที่เรา มาขุดวันก่อนนะคะ ก็จะเป็นทางขึ้นค่ะ นี่ ทางขึ้นไปค่ะ ที่เรามาขุดวันก่อนนั้นนะคะ เขาก็จะหยาดน้ำถนนนี้ด้วย วันนี้นะคะ ก็ เอารถมาขุดวันก่อนอีกแล้วค่ะ ไม่นั้นคนขุดมันก็ไม่กว้างขนาดนี้เนาะ ไปค่ะ นี่ อันนี้คือทางขึ้นอีกทางหนึ่งคือทางลงค่ะ ไว้
คือว่าภาษีอาริยาผงอุร้อนสังขารอันไกวกาดนีลาปานมีทางภาษามุติสังฆากาบานเบาสาวันอยู่ภาษาสนาปฏิปตามาเบาหือขากองดีต่างสุขาโนสามุโตจตุวิทางพมาจาริสุลิลิเลปรมังวิทาวิจิถาเดินเดินนี้ก็ตาชีว่าเปลี่ยนปีก็ใจจุลาสกาลาตาเจ้าว่าได้ปัน382ตัว
นี่พี่นนท์ล่างเลยนะ
โสภาวะสักขยามาว่าได้แปดพันยังพันได้บรรเทา
ใช่นี่ค่ะพี่นนท์ล่างค่ะเรา นั่งคุยกันอยู่ค่ะ
อนุรัตุลาดิทาวา
หยาดน้ำด้วยกันนะคะหยาดน้ำขุดถนน
ตาติตาเยจตุเรวสานิยามิตุ สัมภเวสีวาสเพ
จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง กริสามิริอาจารย์ เนโกกาจิวามา
ออกเลยเดี๋ยวออกเลยขยะ
โพธิสิทธิจันท มาว่าได้แปดความมาว่าเกิดเป็นสุขวันนี้ก็ตัวเนี่ยพระเสือดาวเหมือนกับวันนี้อ่านหลายมุนในกันยาก็ยังมาเกิดมีอาพระธรรมก็ว่าจงดาสถา อุปาสกาอุปาสิกา
เป็นประเทศไทยใส่เบอร์นาง เดินมาด้วยกันอยู่ค่ะ กับพี่นนท์นะคะ ไปเอาบุญด้วยกันอยู่คุยกันอยู่นะคะ เดินกลับมาที่บนพระธาตุก็จะตักบาตรกันแล้ว นี่ คนก็ ยังไม่ค่อยเยอะเท่ากับวันขึ้นพระธาตุ <laughs> เจอที่ <laughs> นี่ทำอะไรกัน นี่คำเมย <laughs> สาวเจอสาวเอาเหรอวันก่อนนี่ เรียกขาไปกินปลาทูก็ไม่ไป เอาสาวๆไปไหน เออคิสเกมา อันนี้ก็จะแต่งตัวคล้ายกันเหมือนไปบนพระธาตุนั่นนะคะ <laughs> สาวๆ มีบางคนว่าเราทะเลาะกันว่าเราไม่ได้ทะเลาะกัน <laughs> คุยกันอยู่ เอาอีมูอีตานเข้าไปเนี่ย คนก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่ากับ ขึ้นพระธาตุนะคะ นี่ก็ ว้าว เนี่ยค่ะวิวเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายไปเอาบุญอยู่ นี่ตอนเช้าเนาะ วันนี้ก็สาวๆเข้ามารวมโตที่นี่กันเยอะมากเลย ถ่าย ไม่เห็นสองสาวเมื่อกี้ มังแต่เจ้าเนี่ย อัน แม้แต่สาวๆ สาวๆ หรือว่าคนเฒ่าคนแก่เนาะ อยู่นี่เยอะมาก แต่งโตกันมาสวยทุกคนค่ะ ไปค่ะ เราจะไปลองบาตรกันนะคะ <laughs> ไปค่ะ คนเยอะมากค่ะ เยอะมากๆ แม่เตรียมของอยู่ นี่เขาตั้งน้ำโคข้าวซอยนะคะ เดี๋ยวจะเลี้ยงคนที่มาทำบุญ ใส่บาตรกันค่ะ
ครับ
สังฆาเจ้าเนาะสังฆาเจ้ามีสาวแอดจันทาเนาะสาวแอดจันได้ขนาดเนาะ
ใส่บาตรกันค่ะใส่บาตรกัน
ใส่บาตร
อะไรก็ดีเนาะ
พระเขายังไม่มานะคะ
หมากจอกไข่ดองเนาะหมากซ้อมแจมได้ดองหนึ่งได้เนาะอันนี้ข้าเจ้าเนาะติดตัวขนาดมีสาวแอดจันได้ค่ะสาวแอดจันก้อยเนาะสาวแอดจันได้ค่ะอันนี้เอากุศลนาบุญเนาะผักจอมเกี่ยวค่ะ ใน5 ปากผีไปเอาขาเนาะจากขาในถาดนี้นะเนาะ ดองสองที่คำตัวก็มาลองปีนี้ขนาดเนาะโอ้นี่จุดดีจุดดีค่ะจุดดีค่ะเลยมาลองซ้อมเนาะต่างวันต่างหน้า ต่างวันต่างหน้าก็ดีเนาะวันดอกนี้ก็ดีไปกินตัวแห้งกันค่ะกินตัวขนาด
นี่นะคะกำลังใส่บาตรกันค่ะ รอฟ้ามาอยู่ จัดแถวนะคะ นี่ค่ะกำลังเริ่มมาเริ่มลงมาค่ะ ชุบกัน ถ่ายเข้าไป กำลังรอพระมาทางนี้อยู่นะคะ จัดกันเป็นแถวเรียงกันเป็นแถวอยู่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะกำลังจะมาถึงแล้วนะคะ คนก็เยอะอยู่ พระก็ยังไม่มานะคะ แต่คนนี้ กำลังจะมาถึงแล้ว ใกล้จะมาถึงแล้วนะคะ ถึงทางนั้น จะมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องฟองก็จะเตรียมใส่บาตรนะคะ ให้พี่เคอเราถ่ายให้น้องฟองนะคะ นี่ใกล้จะมาถึงกันแล้วค่ะ เดี๋ยวมาน้องฟองก็จะใส่บาตรค่ะ
นี่ครับ ใส่บาตรครับ อันนี้คือพระพุทธรูปนะครับ อันนี้คือพระพุทธรูปอยู่ข้างในนะครับ นั่นครับ พระพุทธรูป พาเข้ามาแล้วครับ
เงินของแม่เนี่ย เงินปล่อยใส่ไปเฮง ใส่เฮง
ใส่บาตรร่วมกันนะครับ
ใส่บาตรร่วมกันค่ะ
ถ่ายนะ แดดก็ร้อนมากครับ ใส่บาตรก็เสร็จแล้วนะครับ
นี่ค่ะ เขากำลังจะปล่อยโคมไฟนะคะ โคมไฟหรือว่ากลุ่มไฟนั่นเอง ที่นี่ก็จะเรียกว่ากลุ่มไฟนะคะ นี่ใหญ่มาก นี่กำลังจะปล่อยโคมไฟค่ะ บนพระธาตุจอมแก้วนะคะ ตรงนี้ ใหญ่มาก โอ้
ปายาความกุมไฟเมื่อเมื่อเมื่อ
นี่ใหญ่มาก โคมไฟ โคม กลุ่มไฟ กลุ่มไฟ โคมไฟบ้านเดือดร้อนเหนือนะคะ
เดี๋ยวได้ขึ้นมีหัน เมืองไหนก็ไม่ปล่อย ปล่อยเมืองนี้
สาธุ สาธุ
โอ้ย เจ้าบ่เสียงเมืองนะ
ขึ้นไปแล้วนะคะ
ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้วค่ะ ยูทูบเบอร์เรากำลังถ่ายอยู่นะคะเนี่ย ช่วยกันใส่ข้าวซอยค่ะ ใส่ข้าวซอยน้ำเงี้ยวนะคะ นี่ พี่นนท์สาว สาวถ่ายฉันหน่อย
บรรยาย
<laughs>
โลกเขาตรวจแล้วนี่ เพราะมันเป็นสีเขียวเปิดเงินไหนอะ ไฟเปลี่ยนนครสวรรค์นะ มันเป็นสีเขียวเปิดเงินไหน
นี่ใส่ข้าวซอย ช่วยกันใส่ข้าวซอยน้ำเงี้ยวนะคะ รับทาน
วันนี้ก็เลยมาพบพี่นนท์
ได้
แฟนคลับพี่นนท์
แฟน ได้มาถ่ายนะคะ บรรยาย <laughs> สาวมุ้งสาวคำ ที่จอยข้าวซอยอะไรเยอะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ คลิปทำบุญ ถ้าชอบคลิปน้องฟองคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วย แล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆ นะคะ พี่ๆ FC ทุกคน สวัสดีค่ะ